สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ทางช่อง raksukkapaap นะคะ ก็เอาเมนูดีๆมาอีกแล้วนะคะ มาฝากกันกับเมนูยำแซ่บๆทานไม่อ้วน เหมาะสำหรับคน raksukkapaap และกำลังลดน้ำหนัก เมนูในวันนี้ก็คือคือยำไก่ยอนะคะ เห็ดเข็มทอง โดยมีส่วนผสมหลักๆจากอกไก่ค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ เราก็จะหั่นเห็ดเข็มทองนะคะ ขึ้นช่าย มะเขือเทศค่ะ ไก่ยอ หนึ่งแท่งนะคะ ใช้ไก่ยอ keto นะคะ หรือคลีนก็ได้ค่ะ หั่นค่ะ ไก่ยอปริมาณตามชอบได้เลย เลยนะคะ พริกกระเทียมค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นนะ คะ ตั้งน้ำให้ร้อนเลยนะคะ เอาเห็ดเข็มทองลงไปลวกก่อนค่ะ ลวกเห็ดเข็มทองเสร็จนะคะ เอาไก่ ยอขึ้นมานะคะ น้ำยำกันนะคะ เราจะใช้สารแทนความหวานนะคะ หรือน้ำตาลหล่อฮังก้วยนะคะ แล้วตามด้วยพริกค่ะ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเอาไก่ยอนะคะ ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนะคะยำแซ่บๆค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนะคะยำไก่ยอเห็ดเข็มทองคลีนนะคะ เมนูนี้แคลอรี่ต่ำนะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนและใยอาหารทานแล้วอิ่มท้องไม่รู้สึกผิดค่ะ อร่อยมากๆ ทานแล้วไม่อ้วนเหมาะสำหรับคน raksukkapaap และกำลังลดน้ำหนักทุกคนนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ